สาวกคนหนึ่งถามพระเยซูว่า ความรักแท้คืออะไร พระเยซูไม่ได้ตอบด้วยคำพูด แต่พาเขาไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่นั่น สาวกเห็นเปโตรกำลังช่วยเหลือหญิงชราขนของ มัทธิวแบ่งปันอาหารให้เด็กยากไร้ และยอห์นปลอบโยนชายที่กำลังเศร้าโศก พระเยซูตรัสว่า ความรักแท้ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นการกระทำ เปโตร มัทธิว และยอห์นกำลังแสดงความรักของพระเจ้า สาวกยังคงสงสัย พระเยซูจึงพาเขาไปที่เนินเขา มองลงไปยังกรุงเยรูซาเล็ม จำไว้ว่า ความรักแท้คือการเสียสละ พระเยซูตรัส เราจะสละชีวิตเพื่อทุกคน แม้แต่คนที่เกลียดเรา จากนั้นสาวกก็เข้าใจ ความรักแท้ไม่ใช่คำพูดหวานๆ หรือความรู้สึกดีๆ แต่มันคือการกระทำที่เสียสละ การช่วยเหลือผู้อื่น และการให้อภัย แม้คนที่ทำร้ายเรา นี่คือบทเรียนจากสาวก และนี่คือรักแท้ของพระเยซู